สวัสดีค่ะ โบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และวันนี้ค่ะโบก็มีรถสวยๆ มาฝากแฟนเพจทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โบมาพร้อมกับ Eco Car แนวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ มาพร้อมกับรุ่น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL ค่ะ รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นปี 2013 นะคะ เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยพร้อมๆ กันเลยนะ คะ
My Billies up, young blood gang nigga with the fuck a crip. See a sandwalker, shoot him in his lip. Oh shit, got his baby mama sucking dick for a tip. Yeah, I'm 5'9", bitches prime time for Leo Brim. Brim Leo, my ape will shoot you 9 times. 69, it was good. 93 was even better. Red bandana on my bitch, I make that pussy even wetter. Brim Leo on my apes, they gon' say for Leo Brim, Brim Leo on my apes, they gon' say for Leo Brim, Brim Leo on my apes, they gon'
และสำหรับคันนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าเป็นแบบตะแกรงเป็นชั้นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับตัวรังผึ้งนะคะ ให้อารมณ์แบบแนวสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวามาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะสำหรับคันนี้นะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ให้อารมณ์แนวสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ด้านหลังมาให้แบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะเป็นแฮชแบ็กนะคะ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แบบนี้เนาะเวลาฝนตกเราก็จะได้ปัดทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เราขึ้นไปอีกนะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าสำหรับสาวๆในวัยทำงานนะคะ เหมาะมากๆเลยเนาะเพราะว่าคันนี้นะคะ เวลาจุของนะคะ ยกของขึ้นลงนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้ก็พับเบาะได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นตัวแฮชแบ็กนะคะ ตัวนี้พับเบาะได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่นะคะ ความจุของเวลาที่ลูกค้าจะจุของเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราพาไปต่อกันที่ภายในกันค่ะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ สตาร์ทง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น 3 ก้านแบบนี้นะคะ เป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้จับง่ายๆนะคะ ขับสะดวกสะดวกเลยเนาะและสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ automatic ที่มีปุ่มปรับเร่งเกียร์นะคะ ก็คือสับเปลี่ยนเกียร์นั่นเองที่ตรงด้านข้างหัวเกียร์แบบนี้นะคะและสำหรับคันนี้นะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะปรับกระจกขึ้นลงก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ และตัวนี้นะคะจะสามารถพับหูกระจกมองข้างได้ด้วยเนาะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 91 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ และก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าเป็นรถรุ่นที่มีราคาที่ประหยัดมากๆ และได้รถปีใหม่ งวดถูกด้วยนะคะสำหรับ Suzuki Swift 1.2 GL สีแดงเหนียวซับคันนี้นะคะ รถรุ่นปี 2013 ค่ะ ราคาเพียง 289,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ค่างวดเพียง 5,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายนะคะ หรือเกษตรกร พนักงานบริษัทเนี่ยออกได้ทั้งพนักงานชั่วคราวนะคะ หรือพนักงานประจำออกได้หมดเลย รับเงินเดือนเป็นเงินสดหรือผ่านบัญชีก็สามารถออกได้นะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ และแนบเอกสารที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แนบหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนมานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย และอนุมัติงานนะคะ สามารถรับรถได้ภายใน 3 วันทำการเท่านั้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนเนาะที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะ แต่ไม่ต้องการเดินทางนะคะ เตรียมเอกสารรอโบที่บ้านได้เลยค่ะ inbox เข้ามาแจ้งได้เลยนะว่าต้องการรถคันนี้ แต่รอทำสัญญาที่บ้านได้เลยค่ะ คุณอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะ โบไปทำสัญญาให้คุณถึงที่บ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบรถคันนี้นะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะคะ ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ หรือจะเป็นที่สาขาของเราได้เลยนะคะ ที่สาขายโสธรค่ะ จะอยู่ที่สี่แยกโรงพยาบาลยโสธรนะคะ ถ้าคุณใกล้จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปที่สาขาศรีสะเกษได้เลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโฮมวันศรีสะเกษนะคะสำหรับวันนี้รถยนต์สวยๆคันนี้นะคะ Suzuki Swift 1.2 GL รุ่นปี 2013 และโบขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ